ข่าวเรื่องของการทะเลาะกันระหว่างอีลอน มัสก์และก็ผู้พัฒนาชิบะ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ และราคามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ วันนี้มีกระทู้ที่น่าสนใจนะครับ ผ่านทวิตเตอร์มีการล้อเลียนซึ่งกันและกัน และมีการตอบโต้นะครับ ซึ่งกันและกันโดยชายโดชิคุซามะนะครับ ผู้พัฒนาโปรเจกต์ของชิบะนะครับ ผมขอเรียกว่าชายโตชิละกันนะครับ เราก็ได้ออกมานะครับทวิตหาอีลอน มัสก์นะครับ จากที่อีลอน มัสก์เนี่ยได้ทำการโพสต์นะครับ เมื่อวันหรือ 2 วันที่แล้วทำให้ Dogecoin พุ่งมาถึง 32% นะครับ เนื่องจากว่า Dogecoin เนี่ยก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการชำระเงินนะครับ ของชำร่วยเกี่ยวกับ อุปกรณ์ของ Tesla นะครับ เป็นของชำร่วยนะครับ พวกเสื้อหมวกอะไรพวกนี้ ก็ให้ Dogecoin เป็นตัวชำระเงินนะครับนั้นทางชายโตชิก็ออกมาล้อเลียนนะครับ ว่าการกระตุ้นราคาครั้งนี้ของอีลอน มัสก์มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลย และมันไม่ได้ช่วยอะไรด้วยนะครับ ผลปรากฏว่าเขาบอกว่าชิบะของเขาเนี่ยดีกว่านะครับ โดยการที่ชิบะอินุเนี่ยผ่านกระบวนการหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BitPay เอ่ยนะครับ แล้วก็เป็นทางของ เครือข่ายของเกม Gemini ด้วยนะครับ ที่ สองพี่น้องฝาแฝดชื่อ Winklevoss นะครับ Winklevoss นะครับ ก็ได้ทำการ ออกมานะครับทำระบบเครือข่ายของตัวเองในสหรัฐอเมริกานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของGameStop อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็เป็นเครือข่ายหนึ่ง แล้วยังมี New Egg นะครับ แล้วก็มีร้านค้าอีกมากมายเวเนซุเอลานะครับ ก็มีทำการ list นะครับชิบะอินุเนี่ยเข้ามานะครับ เป็นส่วนหนึ่งในการชำระเงิน ฉะนั้นตอนนี้นะครับ ทาง Dogecoin ก็ได้อยู่ในเครือข่ายของอีลอน มัสก์นะครับ ไม่เยอะนะครับ ก็มีรับไม่เยอะ แต่ว่าทางชิบะอินุมีการรับรองเยอะกว่า ตอนนี้นะครับเขาก็ได้มีการเปรียบเทียบกันว่าชิบะอินุเนี่ยจะเป็นผู้ฆ่า Dogecoin อย่างแท้จริงนะครับ ในแง่ของ Utility เนี่ย ตอนนี้ชิบะอินุนะก็ มี Utility ที่สูงกว่านะครับ ฉะนั้นชิบะอินุมีสิทธิ์และมีเรื่องของระบบเครือข่ายที่เติบโตมากกว่านะครับ สิ่งที่ข่าวได้นำเสนอนะครับ ที่ชิบะอินุมีการเติบโตมากกว่าก็คือเรื่องของ NFT หรือเกมนั่นเองนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็นพันธมิตรกับเกมนะครับ แล้วก็จะทำให้เครือข่ายของชิบะอินุเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้เป็น strategy ในเชิงกลยุทธ์นะครับ ชิบะอินุมีเกมอะไรบ้างอย่างกลยุทธ์กับ Playsize นะครับ ยอดสตูดิโอของเกมที่ ที่เป็นเครือข่ายและพันธมิตรผู้พัฒนาเกมอยู่ในออสเตรเลียนะครับ แล้วก็มีเกม ยอดนิยมอย่าง Age of Darkness นะครับและ Jumanji Epic Run นะครับ Shiba Inu นะครับก็ยังได้ ประธานชื่อ Activation นะครับ William Walk นะครับให้คำปรึกษาด้วยนั้น Shiba Inu ตอนนี้ก็พูดโดยทั่วไปก็คือว่ายัง มีแต้ม นะครับที่เหนือกว่า Dogecoin อยู่ นั้นเราก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับว่าสิ่งที่ทาง ไซโตชิออกมานะครับเขาก็ต้องการที่จะทำให้ราคาของชิบะมีการขยับมากแต่ตอนนี้นะครับไม่มีการขยับเลยเนื่องจากข่าวนี้เป็นข่าวเมื่อวานนะครับแล้วผมเชื่อว่าการโพสต์นี้ทำให้ชิบะกระตุ้นมานิดเดียวนะครับที่ประมาณ34 0.04 ตัว 3468 เนี่ยประมาณนี้นะครับแล้วก็ยังไม่มีการฟื้นตัวเลยผมว่าส่วนหนึ่งมาจากการ ตลาดคริปโตยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างสมบูรณ์นะครับการฟื้นตัวมาจากบิตคอยน์ก่อนที่ 49,000 ถึง 52,000 นะครับแนวต้านตรงนั้น นั้นชิบะอิโนะเนี่ยจะมาพร้อมกับ Ethereum ตอนนี้นะครับ Ethereum ก็มีวาน alert เนี่ย ไอธุรกรรมแจ้งผลเนี่ยนะครับก็มีเข้ามาเยอะมากๆและผมเชื่อว่า Ethereum มาเมื่อไหร่นะครับก็จะทำให้ราคาของชิบะมีการฟื้นตัวเมื่อนั้นโอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเราท่านคิดว่าชิบะอินุไปต่อได้หรือไม่ถ้าไปต่อได้กด1นะครับไปต่อไม่ได้กด2แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางเลยช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่มและไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็ลองทักเข้ามาแล้วกันนะครับเรามีกลุ่มชิบะกับ Dogecoin ด้วยก็ลองทักเข้ามานะครับที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์กับ QR Code ให้นะครับผมขอโฆษณาสปอนเซอร์ของเรานะครับชื่อ SQADToken นะครับเป็นเหรียญของทหารนะครับสัญลักษณ์เป็นทหารนะครับแล้วก็มีการเผาเหรียญด้วยนะครับทุก 7% ก็จะให้ บริจาคให้กับทหารผ่านศึกในประเทศอังกฤษนะครับมีการรับรองจากประเทศอังกฤษนะครับมีใบรับรองแล้วก็มีอัลกอริทึมป้องกันการ rug pull ด้วยนะครับมีจำนวนอุปทานทั้งหมดประมาณ แค่10 ล้าน 10 ล้านเหรียญนะครับหลัก10 ล้านนะครับ มีแค่นั้นนะครับแล้วก็จะมีการเผาทุก 7% นะครับแล้วก็ราคาตอนนี้อยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์นะครับถือว่าเป็นราคาต้นน้ำเลยและอีกหน่อยนะครับเราถือไปยาวๆราคามันก็จะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเราก็ ลงทุนเอานะครับจัดการกับความเสี่ยงนะครับลงทุนน้อยๆเอานะครับเพื่อจะทำให้ราคาของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆเอาแหละนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับเราก็หวังว่าชิบะอินุและ Dogecoin จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ